น้ำเป็นสิ่งสำคัญของชีวิต ดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว ดื่มแล้วชีวิตจะสดชื่น สดใส ดื่มน้ำดื่มทวีทรัพย์เท่านั้นนะคะ น้ำดื่มทวีทรัพย์ น้ำดื่มใสสะอาดทุกหยด รสชาติดี ถูกหลักอนามัย ผ่านการผลิตที่ได้มาตรฐาน ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยระบบ Reverse Osmosis และแสงอัลตราไวโอเลตได้รับอย.และ GMP รับประกันในคุณภาพ น้ำดื่มทวีทรัพย์ ตั้งอยู่ 83 หมู่ 13 บ้านกระแชง ตำบลกระแชง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษบริหารงานโดย คุณภัยและคุณชาติ โทรศัพท์ 093 492 8266 และ 089 280 6474 จะดื่มน้ำครั้งใด ต้องน้ำดื่มทวีทรัพย์เท่านั้นนะคะ